ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Mazda สามนะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ รีโมทก็กดได้ปกตินะครับ อาการที่เป็นอย่างนั้นตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงกระพริบรัวๆนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวทำการสแกนโค้ดแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดในระบบให้ลูกค้าด้วยนะครับ ของลูกค้าก็จะมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องตัวนี้นะครับ แหวนคอกุญแจนะครับ เสียนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สังเกตไฟรูปรถสีแดงนะครับ ที่เคยกระพริบก็ดับลงนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สาม มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ ไฟรูปกุญแจสีแดงกระพริบรัวๆบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ มีบริการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ล็อกเปิดนะครับ